ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 พฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไป ชมกันเลย ใบนี้ครับผม หน่วยล่าง หน่วยล่าง ก็แบ่งปัน8017 801แล้วก็7 8017นะ ก็แบ่งปัน4ตัวนะแบ่งปัน4ตัวอดีตที่แล้ว2ตัว51 1,001ในทันมานี้ก็แบ่งปัน8017 8017นะ ต่อไปครับผมใบนี้ละออนเหนือ แบ่งปันคู่2ตัว2ตัวล่าง4 2 2 4 4 2 2 4 4 2 2 4อดีตที่แล้ว6116นะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่น10หน่วย19 9126 9126นะ9126แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางล่างแบ่งปันเด่น3ตัวเดียว จับคู่3 2 3 7 3 2 3 7นะและก็กัน2 7ด้วย3 2 3 7และก็2 7 ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางบนล่าง กลมกินุต151891 85 95 98 6คู่นะ ก็แบ่งปัน6คู่ แบ่งปัน6คู่ ชุดบนล่างต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างคนชายแดน คนชายแดนเด่นล่าง ก็แบ่งปัน0แบ่งปันตัวเดียว0นะ ก็หลายสูตรนะหลายสูตรชนเด่นล่างแบ่งปันชน0 0 0ตัวเดียว0ตัวเดียว0ชน0ตัวเดียว อดีตที่แล้ว5476นะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่างคู่ขี้80246 80246นะ เบ่งปัน5ตัว เบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แต้ม3ตัวบนแต้มเด่น แต้มเด่น ก็แบ่งปัน3 4 9 9 4 2 4 5 9 3 2 9แนวทางชุด3ตัว4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบนคัดด้วยแต้ม8 9 8 3 9 2 9 4 1 2 1 3 2 3 2 3 4 1 4 0 3 10คู่นะ แบ่งปัน10คู่ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทางล่าง 10 หน่วย 92 95 97 98 93 92 95 97 98 93 ต่อไปครับผมใบนี้ชุดบนล่างนาย789 70 80 90 71 81 91 72 82 92 73 83 93 รวมแล้ว12คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ลุงแป้น ก็แบ่งปัน182 82 04 43 17นะ3ท้าย914 543ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดเดียวล่าง6556ชุดเดียวล่าง6556นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่าง ดับตัวเดียวล่าง ดับล่างตัวเดียว เบ่งปันดับ3ดับ3นะดับตัวเดียว3แนวทางที่แล้วดับ4ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ดับ3นะดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ เด่น2ตัวบน V16 02 03 12 13 14 20 27 30 34 63 83 84 90 92 93 94ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง3ตัวบนคัดด้วยแต้ม934 932 492 692 849 926 392ก็แบ่งปัน7ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางวิ่ง2ตัว39เบ่งปัน3เบ่งปัน9นะ เบ่งปัน3เบ่งปัน9เนาะ ในทันที่แล้ว4กับ6ในทันที่แล้ว4กับ6ผ่าน6ในทันใหม่นี้ครับผม39 39ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อครับผมใบนี้ครับชุดเต็ม บนล่าง ก็แบ่งปัน26 25 63 53 4 5 1 6 0 5 5 6 5 9 5 7 7 6 8 5 5 5ส่วนคู่ล่าง2 5 3 5 4 1 4 5 2 4 4 5 5 6 5 9 5 7 5 8 3 4ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทาง3ตัวตด ก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาผ่าน696นะ696 696ในทันใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วรวมตัว5 7 8 9 3 7 5 8 3 5 8 7 5 9 3 5 9 7 7 8 3 7 8 7 7 9 3 7 9 7นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน8ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เเสงเดือนดับล่าง เเสงเดือนดับล่าง ก็แบ่งปัน ดับพันนะ ดับพัน ในทันใหม่นี้ครับผมตัวใดไปชม ดับ91 40 14 27 90 80 4 3 7 8 6 8 1 0 2 8 5 9 6 9 8 9 7 0เนาะ ก็ไล่ไปนะ60 6 1 7 6 3 1 7 3 6 4 3 0 7 9 8 8 7 7 9 9 2 2ต่อไปครับผมวันนี้เด่นเต็มล่างเด่นเต็มล่าง อดีตที่แล้ว3 4 5 7 3 4 5 7 3 4 5 7ผ่าน7ผ่านเต็ม7แนวทันใหม่นี้เบ้งปันอีกแล้ว3 2 4 8 2 3 4 8ท่านผู้ชม แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน4ตัวนะเบ่งปัน4ตัว2 3 4 7นะท่านผู้ชม เต็มล่างเต็ม10หน่วยล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้คนวันอังคาร ก็แบ่งปันแนวทางดับ10หน่วยบน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะดับ9หลุดไปนะ อดีตที่แล้วดับไม่ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมดับ8ดับตัวเดียว8ดับ8ตัวเดียวเนาะ ต่อไปครับผม ผีเสื้อเทวดา ผีเสื้อเทวดา ก็แบ่งปันแนวทาง2159 6903 2159 6903 ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง อดีตที่ผ่านมา61,000แนวทางใหม่นี้ครับผม6495 2075 24 6495 2075 24ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ไม่ได้ครับแนวทางปันปันเบ่งปันแนวทางรวมชุด3ตัวอดีตผ่านไหมเอ่ย962 963 972 973 3 6 2 3 6 4 3 7 2 3 7 3นะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เณรแก้วนะชุดเต็นโบนเนาะ2 1 2 3 2 5 2 7 6 1 6 2 6 5 6 7 8 1 8 3 8 5 8 7 9 1 9 3 9 5 9 7นะเณรแก้วหลักหน่วย1357เณรแก้วนะ1357ต่อไปครับผมใบนี้อระเด่นแนวทางดับบน ดับ1ดับล่าง2ดับบน1แล้วก็ดับล่าง2นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10ล่าง10ล่าง6ตัวเดียว60 62 65 60 62 65นะ เบ่งปัน3คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบน2ตัว02 63 03 90 2094ไปต่อครับผม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราก็คงเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ ขอสวัสดีครับผม